มาพบกับมอเตอร์ที่ใช้กล่องแปลงไฟนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องบดอัด ขี้หมูนะครับ ตัวนี้เพื่อไปทำปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยตากแห้งนะ นี่ ตัวนี้หน้างานของ เอฟ ซี นะครับ ที่ส่งมาทำกล่องนะครับ ตัวนี้นะ อ่า เป็น พี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามเรานี่เองนะครับ โอเค เนี่ยนะครับ นี่ ก็แบบนี้เลยนะครับ ของเดิมมัน อาจจะตัวเล็กนะครับ ไม่แรงนะ พอใส่ตัวใหม่ก็ ตัวนี้แรงกว่าเดิมนะครับ นี่ก็แบบนี้เลยนะครับ ก็นี่นะครับ บดอัดไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นการเทสลองงานหน้างานอยู่นะครับ ก็ใช้ได้ดีนะครับ ใครที่มีมอเตอร์ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ สามเฟสนะครับ ก็สามารถแปลงไฟใช้กับไฟบ้านนะครับ ด้วยกล่องแปลงไฟตัวนี้นะครับ
มาต่อสายกันเลย นี่ตัวนี้เป็นกล่องแปลงไฟนะคะ ต้องมีกล่องนี้นะ ใครที่มีมอเตอร์ สามร้อยแปดสิบ ถ้ามีกล่องนี้ก็สามารถใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ได้ค่ะ เสียบปลั๊กเลยนะคะ พอเสียบปลั๊ก เดี๋ยวเรามาดูการทำงาน อ่ะ เสียบปลั๊กเสร็จแล้ว
เบรกเกอร์สตาร์ทนะครับ
อ่ะ เปิดเบรกเกอร์สตาร์ททิ้งไว้
อันนี้เบรกเกอร์ไฟเข้า
ไฟเข้า สองร้อยยี่สิบโวลต์อ่ะ
หนึ่ง สอง สาม ปิดอ่า
นี่ พอไฟเข้าประมาณ หนึ่ง สอง สาม นับดูนะคะ เราก็ปิดเบรกเกอร์สตาร์ทเลยนะคะ กดแสงออก โอเค ดูกระแสกันค่ะ
อ่านี่นะครับ กระแสนะ
เออ นี่กระแสค่ะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปลองใส่กับตัวปั๊มลมกันนะคะ